อย
สวัสดีครับผมเพชรมงคลสามารถแรกอรุณยิมครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สามารถครับ
นะมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีสิงห์แล้วก็พี่ๆฝรั่งในค่ายครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง160กว่าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
58ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอรุ่นพี่นะฤทธิพันธ์
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับพี่เขาครั้งแรกเลยศึกษาเกมต่อยพี่ก็ยัง
ไม่เคยครับ ของแรกครับ ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือเหมือนกันครับฝีมือนี่
วันนี้มาเจอรุ่นพี่
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ขยับทำเกมครับ
ตามสไตล์นะมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเขาเบอร์ที
ใช่ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
เทียนหลวงครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นเวทเท่าไหร่
ชนะน็อกครับ 115หรือ16นี่แหละครับ
วันนี้ต่อย116เนาะเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่มาเกินครับนิดหน่อย
มาเกินก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่าย
ครับผม
คุมมากี่กิโลครับ
6ครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
50ครับ
คนจังหวัด
ระยองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้เพชรมงคลด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ